เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดพิจิตรฮะโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมเนี่ยเขาบอกว่าขอเป็นแบบเรียนออนไลน์ 100% ครับขณะที่สถานศึกษาระดับประถมและก็อาชีวศึกษาต่างปรับรูปแบบการเรียนการสอนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ วันแรกของการเปิดภาคเรียนในเรื่องของสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดพิจิตรนะครับมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับอย่างเช่นที่โรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนะครับซึ่งมีจำนวนนักเรียนกว่า 2,700 คนทางด้านของดร.มานิตนาคเมืองครับผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยบอกครับว่าโรงเรียนเนี่ยกำหนดให้นักเรียนเรียนผ่านออนไลน์ 100% ครับตั้งแต่ 14 มิถุนายนไปจนถึง 30 มิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนนี้นะฮะ
ค่ะ
โดยได้มีการประกาศแจ้งให้นักเรียนกักตัวอยู่กับบ้านครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงกรณีที่เด็กหรือผู้ปกครองอาจมีประวัติเดินทางไปในพื้นที่สีแดงและเตรียมพร้อมสำหรับเปิดเรียนในห้องนะฮะในวันที่ 1 กรกฎาคมครับซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานระหว่างเรียนในห้องอันนี้แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์สัก 33% ผ่านการเรียนแบบออนไลน์ 67% ครับอย่างไรก็ตามครับก็ขอให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยรับผิดชอบครับดูแลตัวเองกักตัวดูแลสุขอนามัยส่วนตัวไม่ให้เป็นอันตรายกับตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะครับให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดเพื่อให้สามารถเปิดเรียนได้นานๆนั่นเองครับ
ค่ะส่วนที่วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะคะซึ่งมีนักศึกษาเนี่ย 3,000 คนนะคะก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานค่ะทั้งในห้องเรียนแล้วก็แบบออนไลน์นะคะโดยให้นักศึกษาเนี่ยเฉพาะชั้นปวช 1 แล้วก็ปวส 1 นะคะมาเรียนรวมทั้งสร้างช่องทางการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LINE Microsoft Teams นะคะพร้อมทั้งมีมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดส่วนนักศึกษาชั้นปีอื่นๆเนี่ยเขาให้เรียนอยู่ที่บ้านนะคะเป็นการเรียนออนไลน์แล้วก็หากสถานการณ์โควิด -19 ไม่ดีขึ้นเนี่ยก็จะปรับกลับไปใช้วิธีการเรียนออนไลน์แบบ 100% ค่ะขณะที่โรงเรียนอนุบาลพิจิตรนะคะนายกมลสุมาลาผู้อำนวยการนะคะกล่าวว่าได้มีการเปิดห้องเรียนแล้ว 100% ค่ะเพราะว่าได้ประชุมแล้วก็ประเมินสถานการณ์ในพื้นที่แล้วสำหรับนักเรียนเนี่ยที่มีอยู่จำนวนทั้งสิ้น 2,060 คนเนี่ยมาจากหลายอำเภอแล้วก็หลายจังหวัดใกล้เคียงค่ะโรงเรียนเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับมาตรการการคัดกรองซึ่งพบว่ามีนักเรียนจำนวน 12 คนด้วยกันที่มีประวัติเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะแล้วก็มีญาติในพื้นที่เสี่ยงมาหาก็ให้นักเรียนทั้ง12 คนนี้นะคะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านค่ะ
นะฮะ
นอกจากนี้นะคะต้องมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนค่ะโดยการงดกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ต่างๆทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่ห้องเรียนแล้วก็มีการกำหนดมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดอย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะคะก็คือภายนอกโรงเรียนอย่างเช่นรถรับส่งนักเรียนที่ต้องร่วมกันกับผู้ปกครองนะคะให้ความรู้เด็กในการป้องกันตนเองด้วยค่ะ
นะฮะเปิดเทอมวันแรกเนี่ยก็ เป็นการเปิดเทอมแบบวิถีใหม่การปฏิบัติตัวหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะฮะก็คือน่าจะเป็นสิ่งที่เราชินแล้วล่ะเพราะว่าอยู่กับโควิด
อืมค่ะ ค่ะ
-19 มา 2 ปี แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง เพราะว่าไปเจอกลุ่มเพื่อนที่อาจจะมีความสนิทสนมโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนเนี่ยนะฮะคือเคยเล่นด้วยกันสนุกสนานใกล้ชิดก็อาจจะต้องถอยแล้วก็เว้นระยะห่างให้มากกว่าเดิมนั่นเองครับ
อืม ค่ะ